ครับมื้อนี้พามาเบิ่งรถไถเขาไหมนะครับ ยันม่าร์35แรงครับ สวยๆเลยครับ EF 352T ยังไม่ซี่เส้นครับเครื่องเกียร์ปั๊มดี สีเดิมทั้งคัน พร้อมใช้งานเลยครับรถคันนี้ ไปได้ไปใช้งานบ่ผิดหวังครับ เฟอร์นิเจอร์ครบๆครับบ่มีแตกบ่มีหักครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดี ยังไม่ซี่เส้นครับ ถ่ายแห้งๆเลยครับ แห้งๆครับ ใส่งาน 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ รถบ้านนะครับ บ่เหลืองบ่ผุครับ ไปได้ไปใส่งานบ่ผิดหวังครับคันนี้ เป็นระบบโฟร์วินนะครับขับเคลื่อน4 ล้อ ครับ ผมใบดันยังเหลือเต็มนะครับ แห้งๆเลยครับ ครับหมอมีหัวซึมครับ สวยครับรถคันนี้ สนใจก็ โทรมาครับ 0644049068 0644049068 หรือ ติดต่อช่องทาง YouTube ก็ได้ครับ YouTube Facebook คำผานทรัพย์ทวี สนใจโทรสอบถามราคาได้ครับ 0644049068 ครับรถอยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สวยเลยครับ หาไปใส่น้ำ งานหน้า งานสวนงานอะไรครับ เหมาะเลยครับตัวนี้ ของโตดีครับ ของโตดีกว่า3-4แรงอีกครับ เป็นเกียร์ข้อไตพวงมาลัยครับ เดินหน้าถอยหลังเร็วครับ สีเดิมทั้งคัน รถมือเดียวครับรถทวนเถาใส่งานครับ สวยเลย อุปกรณ์หาอย่างนะครับหาชิ้น อุปกรณ์หาชิ้นครับ ด้านหน้าผานพ่วน2ตัว แล้วก็ผานซีแล้วก็ทะเลอ โรตารี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์ ครบเลยครับขอบใส่งานเลยครับใส่งานไรงานหน้า ได้หมดครับ นี่ครับ มีเทเลอร์หลักครับเทเลอร์แล้วก็ มีโรตารี่ เทเลอร์กับโรตารี่ ครับ พวดหาใบนะครับ จะมีผานซี ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 0644049068